เราอยู่กันบนหลังคานะครับ ก็ หลังคานี่เป็นหลังคาเก่านะครับ บ้านเก่าอายุการใช้งานกระเบื้องค่อนข้างจะนานมากนะครับ หลายสิบปีนะครับ มันแตกเยอะมากนะครับ ตัวครอบนะครับ นี่นะครับเราจะเห็นว่าตรงกลางค่อนข้าง ห่างมากนะครับ ตรงกลางตรงนี้แล้วก็ครอบมันแตกนะครับ ครอบเก่า น้ำมันล้นน้ำมันไหลลงไปที่ฝ้าข้างล่างนะครับ แผนตอนนี้เราทำการเปลี่ยนโดยการใช้ ครอบเมทัลชีทนะครับ วางลงไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้สกรูเป็นสกรูสำหรับยิงกระเบื้องนั่นแหละครับ เป็นแปไม้นะครับ เพราะว่าแปตัวนี้แปไม้มันจะเป็นแปไม้แปเหล็กนะครับ แต่ตัวนี้เป็นแปไม้นะครับ เป็นบล็อกสำหรับยิงหัว เบอร์ 8นะครับผมถ้าจำไม่ผิดก็จะยิงเข้าไป ที่แผ่นเมทัลชีทนี่เลยลงไปถึงแปไม้ก็ล็อกอยู่เลยนะครับ ข้อดีของมันก็คือน้ำหนักมันจะเบากว่าแล้วเราไม่ต้องมาต่อหลายต่อนะครับ ยิ่งหลายต่อ หลายท่อนหลายชิ้นมันก็ยิ่งมีโอกาสรั่วได้เท่านั้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะเบานะครับ เพราะว่าปูนที่เอามาโปะๆไว้นั้นทำให้น้ำหนักมันค่อนข้างหนักนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นวิธีการแก้ที่ ค่อนข้างได้ผลดีนะครับ ซึ่งอาจจะยังไม่ต้องแก้ที่การเปลี่ยนหลังคาที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับผม เดี๋ยวเราทำงานกันต่อนะครับผมยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่างโจ๊กลำปางนิดนึงนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะรีบทำงานและรีบลงไปนะครับผม นี่ก็เป็นแนวทางวิธีการแก้ไขนะครับสำหรับบ้านใครที่หลังคารั่วนะครับ โดยที่เป็นที่สันนะครับตรงกลางนะครับ ก็อาจจะแก้ได้โดยวิธีนี้นะครับ เป็นการแก้ที่เร็วนะครับ ค่อนข้างอาจใช้เวลาประมาณไม่กี่ชั่วโมงนะครับ เสร็จเลยดีกว่าเราไปเปลี่ยน นะครับ เปลี่ยนหลังคาเวลานาน ทำงานแข่งกับฝนนะครับผมเดี๋ยวฝนเริ่มมืดมาอีกแล้วนะครับผมโอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวรับชมคลิปหน้ากันต่อนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ